ทำกับข้าวมื้อนี้พี่น้อง ผัดหมูใส่คะน้า ผัดหมูใส่คะน้า โอ้หอนในที่แล้วเอาหมูใส่ไปเลย นี่หมู ที่ทำให้พ่อ ใส่หมูเข้าไปเลย ให้มันร้อนๆให้มัน คนให้มันสุกก่อน ใส่เข้าไปสักหน่อย ป้าไว้จะพักถึงมันสิสุกเขาก็ค่อยใส่ผักมัน ใส่ผักก่อน โอ้ยเปิดยากเลย ใส่ ซีอิ๊วเข้าไปนิดนึง ใส่ร้ายบ่ได้ ใส่ร้ายแสบร้าย โอ้หอมว่ะ โมเมนต์เซฟเด้อนี่ฉันว่าเฮ็ดกินเองเสือ เซฟเซฟเซฟ มาไว้จักหน่อยให้มัน ซิกสุกหันหดจักหน่อย เอาใส่เครื่องปรุงเข้าไปบัดนี้ ใส่ชูรสหน่อยนึง ใส่หน่อยก็แซ่บหน่อยให้มักหลายก็ใส่หลายแซ่บหลาย เกลือจักหน่อย อ๋อ แล้วมันจะแซ่บหลายคนก็บวกเข้ากัน ยังไง โอ้ยจามพร้อม ซอสปรุงรสเข้าไป ซอสเข้าไปนิดนึง พอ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 โอเค โอ้หอมหอมหอม หอนพี่น้อง ครับ เอาไปจักหน่อย ให้มันเข้ากันก่อน ค่อยใส่ผัก แซ่บๆเหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดเองกินเองใส่ผัก คะน้า ล้างดีวันล้างดีแล้ว ล้างดีแล้วใส่ลงไปเลย หอมนำก่อนจักหน่อย หอมใหญ่ คนให้มันเข้ากัน เอาไว้จักหน่อย